ครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube อีกคลิปหนึ่งนะครับ มาเจอเจอกันฤดูทำนาอีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิว นี่ครับ ล้อยาง นี่ เป็นล้อยางล้อรถหกล้อนะครับ เป็นขอบสิบหกของรถหกล้อ ผมใส่ยางหล่อนะครับ เป็นยางแปดสองห้าจริงๆแล้วรถไถนาเดินตามทั่วไปเขาจะใส่แค่ยาง เจ็ดห้าศูนย์นะครับ แต่ผมไปได้ล้อรถหกล้อมามันเป็น มันเป็นหน้ากว้างนะครับก็เลย ต้องใส่แปดสองห้า ส่วนยางในนี่ก็เป็นยางของรถหกล้อเลยนะครับเนี่ย นะครับ ผมเอามาใส่ กับโครงบิ๊กจิ๋วนี่แหละครับ นะครับ จริงๆแล้วรถหกล้อจะมีรูตรงนี้นะครับเนี่ย ผมไปให้ลงกลึงเขากลึงเหล็ก แล้วก็เจาะรูให้พอดีกันนะครับแล้วก็เชื่อมติด ครับ มันจะได้หน้ากว้างกว่าของรถไถนาทั่วไปนะครับไม่ต้องไม่ต้องใส่ข้อต่อเสริมออกมานะครับเนี่ย นะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านใดอยากทำก็ลองดูครับ แต่ข้อดีมันก็มีข้อเสียก็มีครับ ข้อดีของมันก็คือ มันใหญ่ การจะติดลมอะไรก็ยากหน่อย ข้อเสียมันก็คือมันหนักนั่นแหละครับ นี่ครับ เป็นของรถหกล้อ ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิว ไถนาให้ดูครับถ้าจะทำเป็นคลิปเดียวกว่ามันยาวนะครับ ก็เลยจะทำเป็นสองคลิปให้เพื่อนๆสมาชิกดูกัน ครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม นี่ครับ ยางแปดสองห้า